ถ้าคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของน้ำท่วมโลก และคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับโนอาห์โอ้หลายคนดูหนังมาแล้วนะฮะเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงหรือไม่ วันนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมจากบิลลี่คาสันและก็บันทึกของซูเมเรียนครับก็จะดีโอมนะฮะเรื่องราวดีๆนำมาฝากกันนะครับ ชอบกดหัวใจนะฮะคอมเมนต์ทัศนคติเชิงบวกก็แชร์กับคนที่คุณรักนะฮะหลายคนเนี่ยเคยดูหนังมาแล้วนะเรื่องโนอาห์นะและผมก็เคยทำคลิปเรื่องโนอาห์มาแล้วนะครับว่าโนอาห์น้ำท่วมโลกเนี่ยมันเป็นยังไง วันนี้บิลลี่คาสันเองเนี่ยเขาเอาข้อมูลส่วนหนึ่ง จากเขาเรียกว่าแท็บเล็ตซูเมเรียนนะครับหรือแผ่นจาแผ่นจารึกของซูเมเรียนนะมาพูดอีกนะทุกคนนะครับแล้วก็ทำให้มีความคิดที่ต่างกันออกไปอีกนะครับแล้วนำมาฝากทุกคนแต่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมหลายคนอาจมีความเชื่อเดิมๆแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้ฟังข้อมูลหลายๆด้านเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับเรานะฮะในตอนนั้นเนี่ยก่อนที่น้ำจะท่วมโลกเนี่ยครับเทพเจ้าของอนุนาคีองค์หนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเอลลินนะครับเอลลินเนี่ยเขาลงไปยังโลกนะครับแล้วก็ใช้เวลามากเลยนะครับบนโลกนี้แล้วก็ได้ตัดต่อพันธุกรรมจนเกิดโฮโมเซเปียนคือเกิดมนุษย์แต่แซมมนุษย์เนี่ยทำงานให้กับเขาเนี่ยเพื่อทำเหมืองทองคำแต่แล้วก็เอาเหมืองทองคำเอาทองคำเนี่ยไปยังดาวของเขาเนี่ยฮะทีนี้พออยู่นานเนี่ยปรากฏว่ามันมีปัญหาเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นสงครามเทพเจ้าหรือว่าสงครามพีระมิดนะครับสงครามนั้นเกิดขึ้นบ่อยมากการขัดแย้งก็เกิดขึ้นบ่อย เอลลินก็เลยรู้สึกเบื่อหน่ายมากเลยครับในความในความเป็นที่เป็นมนุษย์เนี้ยนะฮะและมนุษย์ด้วยเพราะเขาสร้างมากับมือใช่ไหมฮะนั้นเขาก็เลยคิดที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อ restart ใหม่เพื่อเริ่มใหม่แล้วเขาก็คิดว่าเขาจะจัดการได้หมดนะครับก็คือน้ำท่วมโลกนั่นเองนะครับทีนี้ก็มีเทพเจ้าองค์หนึ่งนะครับชื่อเอนกินะครับชื่อเอนกิเนี่ยค่อนข้างรักมนุษย์นะครับทุกคน เอนกิเองเนี่ยก็เห็นสมควรว่า มนุษย์เนี่ยไม่สมควรไม่สมควรแบบต้องจากไปนะเพราะว่าสร้างมาเองสร้างมากับมือใช่ไหมฮะดังนั้นตัวเอนกิเองเนี่ยก็พยายามที่จะติดต่อมนุษย์นะครับโดยมนุษย์คนหนึ่งชื่อว่าโนอาห์แต่จริงๆโนอาห์ก็มีชื่อนะครับว่าเซียซูดานะอันนี้อาจจะออกชื่อไม่เหมือนนะเซียซูดานะครับซึ่งเขาก็มีการติดต่อนะเอนกิก็บอกกับโนอาห์ว่า ให้โนอาห์เนี่ยได้ทำสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะตอนนั้นเนี่ยเอนกิเองบอกว่าถ้าเขาทำเนี่ยมันจะเป็นที่สงสัยนะครับเพื่อให้โนอาห์แล้วก็หลายๆคนเนี่ยรอดชีวิตใช่ไหมฮะเขาก็เลยบอกวิธีวิธีกับโนอาห์ว่าโนอาห์จะต้องสร้างซึ่งในคัมภีร์ที่เราเรียนมาเนี่ยนะครับเขาจะระบุว่ามันเป็นเรือ แต่ในแท็บเล็ตซูเมเรียนเขาไม่ได้บอกเป็นเรือนะทุกคนสิ่งที่เอนกิเทพเจ้าบอกให้กับโนอาห์เนี่ยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นลักษณะมันแผ่น disc แผ่นกลมๆคุณนึกถึงเค้กไหมประมาณนั้นประมาณแผ่นเค้กเป็นหีบก็บอกเป็นหีบแล้วมันจะแบ่งส่วน เป็นส่วนต่างๆของของก้อนเค้กก็จะได้ดีนะแบ่งส่วนที่เราตัดเค้กอ่ะ ก็บอกว่าแต่ละห้องแต่ละห้องเนี่ยก็คือเก็บนะไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับในท้องถิ่นสิงสาราสัตว์เหล่านั้นนะครับก็จะเอาไปอยู่ในที่เราเรียกว่าเรือโนอาห์นั่นแหละแต่จริงๆมันไม่ได้เป็นลักษณะเป็นเรือเลยนะถ้าตามจารึกของซูเมเรียนนั่นเองนะครับแล้วเขาก็บอกว่าไอ้สิ่งที่เขาบอกว่าเอาสัตว์ไปเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่เนี่ยเรื่องนี้ก็เลยจะเป็นข้อมูลไม่จริงนะอาจจะเป็นข้อมูลผิดพลาดซึ่งบิลลี่คาสันเขาก็ย้ำนะครับว่าเขาก็เอาข้อมูลมาจากซูเมเรียนแท็บเล็ตนั่นเองก็คือบันทึกของซูเมเรียนไอ้ประเภทบอกว่าเอาสัตว์อย่างละคู่อย่างละคู่เนี่ยไม่น่าจะมีอยู่จริงนะฮะอันนี้ก็ทิ้งท้ายเอาไว้เนี่ยทุกคนดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยถามว่าเรื่องนี้ก็เอามาจากไหนบ้างก็หนึ่งในนั้นก็คือมหากาพย์นะเรียกว่ากิลกาเมสเอาบันทึกของเขาเรียกว่า ฮาตาฮาซิสนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ย พวกนักวิจัยหรือว่าพวกพวกพวกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาจะสนใจมากๆทุกคนเขาพยายามค้นคว้ามาว่าเอ้ยเขามีบันทึกอะไรของซูเมเรียนบ้างนะครับท้ายที่สุดเขาก็เอาผลจากการที่เขาไปศึกษามาเนี่ยแผ่นดินเหนียวจำนวนมหาศาลเนี่ยเขาก็ถอดความออกมานะครับซึ่งทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันไม่ได้ตรงกับบันทึกในคัมภีร์อันนี้พูดกล่าวบอกให้กับทุกคนเพื่อให้มีข้อมูลใหม่ๆนะไม่ได้เอามาลบล้างคำความเชื่อเดิมทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าบิลลี่คาร์สันเองเนี่ยเขาก็นำเรื่องนี้ออกมาพูดอย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับว่าน้ำท่วมโลกครั้งนั้นก็จริงๆแล้วก็เกิดจากเทพเจ้าที่ชื่อว่าเอนลินนะครับแล้วเอนกิก็เป็นคนช่วยมนุษย์นั่นเองนะครับแต่ว่ามันมีข้อมูลหนึ่งเหมือนกันนะที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยโนอาห์เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นมนุษย์ธรรมดาเพราะว่าอาจจะเป็นลูกครึ่งระหว่างเอนลูกครึ่งของอนูนาคีกับมนุษย์นั่นเองนะว่าเลยให้การช่วยเหลือกับโนอาห์นะโอ้เรื่องราวสนุกมากเอาไว้นำมาเล่ากันดีทุกคนใครชื่นชอบกดหัวใจคอมเมนต์ทัศนคติเชิงบวกแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับจะได้ฟังเรื่องดีๆที่นี่ฟังด้วยพลังบวกนะครับไม่ได้ให้เชื่อแต่ให้คุณได้มีข้อมูลเพิ่มเติมครับ